มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สยบดราม่ากันจอมพลังงัดหลักฐานให้ดูชัดๆ ปมขอรับบริจาคเสื้อเกราะ คนถล่มไลค์เป็นแสน จากกรณีประเด็นร้อนการติดต่อขออนุเคราะห์แผ่นเกราะแข็งป้องกันกระสุน หรือที่เรามักจะเรียกกันง่ายๆว่าเสื้อเกราะของกองทัพบกต่อมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยที่ยังคงหาข้อสรุปต่อประเด็นดังกล่าวไม่ได้นั้น ล่าสุด 31 ตุลาคม 2568 กันจอมพลังได้โพสต์รูปภาพ หนังสือราชการ พร้อมข้อความผ่านทางเพจ Facebook กันจอมพลังช่วยสู้ โดยระบุว่าผมพูดกับพี่น้องทหารตำรวจที่รักเสมอ อะไรที่ทำให้ทหารกับตำรวจแนวหน้าปลอดภัย เข้าใกล้ชัยชนะในเวลานั้นผมทำทั้งหมด ผมอยากให้ทุกคนได้กลับบ้านไปเจอครอบครัวแล้วก็ชุดเกราะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตพวกเขาได้จริง ก่อนที่จะระบุต่อในคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่า เวลานี้ทหารตำรวจรบเสร็จแล้ว สิ่งที่พวกเขาควรจะได้ก็คือดอกไม้ ไม่ใช่ก้อนหิน คอมเมนต์ดังกล่าวนะคะ และคืองานนี้นะคะ เรียกได้ว่าทำเอาถกเถียงกันสนั่น เพราะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าว ได้มีการเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างแห่เข้ามากดไลค์กว่าแสนคน รวมทั้งวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ